ตอนที่ห้า เงาที่สาม
เมื่อตอนเย็นของเมื่อวานได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่โรงเรียนนาริสวาตำรวจและนักดับเพลิงกำลังเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของเรื่องดังกล่าว แต่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นบุคคลที่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับทางโรงเรียนแต่เบื้องต้นทางการยังไม่พบบุคคลใดที่น่าสงสัยหรือเกี่ยวข้องกับคดีนี้ และเหตุการณ์ในครั้งนี้โชคดีที่เกิดขึ้นในขณะที่นักเรียนได้กลับบ้านหมดแล้ว จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและสูญเสียจากเหตุการณ์ระเบิดอาคารเรียนที่รุนแรงใหญ่หลวงในครั้งนี้ ขอเชิญพบกับรายการพยากรณ์อากาศครับ
ไม่มีผู้สูญเสียอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงกันน่ะ หรือว่า ตำรวจและสื่อมวลชน ก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเจ้าพวกนั้นน่ะ
มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะจริงๆนะ
แต่ถึงยังไง พวกคุณธนากะก็ถูกฆ่าไม่ใช่เหรอ โดยโซอานอย ของพวกโครโนส
โชอย่าทำท่าทางแบบนั้นดิใจเย็นๆแล้วฟังฉันหน่อยนะ
ให้ใจเย็นอย่างนั้นเหรอ เรื่องสาเหตุการระเบิดมันยังไม่เท่าไรหรอกแต่เรื่องคนในที่เกิดเหตุล่ะ ตำรวจตายไปตั้งสองคนเชียวนะแต่ไม่เห็นมีรายงานอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
นี่โช บางทีไม่สิตำรวจรวมทั้งสื่อมวลชนอาจจะรายงานตามที่เห็นเมื่อวานก็ได้นะรู้มา ดูสิเนี่ย พาดหัวข่าวเนี่ย
ตำรวจเสียชีวิตสองนาย ในอุบัติเหตุจราจรเหรอ ถูกทับเละอยู่ระหว่างรถบรรทุกกับรถบรรทุกน้ำมันนี่มันอะไรกันเนี่ย
สาเหตุที่ไม่แน่ชัดของการเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียน กับพวกตำรวจที่ต้องตายไป ทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ไม่ได้บิดเบือนเรื่องนี้เลยนะ บางทีโครนอสอาจจะสร้างเรื่องอุบัติเหตุในโรงเรียนกับเรื่องที่พวกคุณธนากาตายให้ภายนอกรับรู้อย่างที่พวกเขาต้องการก็ได้นะโช
แต่ว่า แต่ว่า ทั้งที่อาจจะมีคนเห็นกายเวอร์ต่อสู้กับเจ้าโซโอนอยอยู่ที่นั่นก็ได้เนี่ยนะ
มันก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าโช ไหนลองคิดดูนะ ถ้าหากคนคนนั้นเอาเรื่องที่เห็นไปเล่าให้ตำรวจหรือว่าสื่อมวลชนฟังนายคิดว่ามันจะเป็นยังไงอะฮะพวกเขาอาจจะคิดว่าเสียสติหรือเปล่าหรืออย่างเลวร้ายที่สุดอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวการของเรื่องแล้วก็ถูกเข้าซังเตไปเลยอะ ถ้าคนที่ไม่รู้จักโซอานอยและไกเวอร์มองอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ก็คงมองว่าเป็นอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ในญี่ปุ่นฉันพูดถูกไหมล่ะ
โหดร้าย โหดร้ายเกินไปแล้ว
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะพอเวลาผ่านไปทุกคนก็จะลืมไปเองซึ่งเป็นสิ่งที่โครนอสต้องการให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเชื่อฉันเถอะนะ เอออืม โช ฉันเองก็พูดจาไม่ค่อยเก่งด้วยสิแต่ว่าการที่พวกคุณธนากาตายนะไม่ใช่ความผิดของนายเพราะฉะนั้นนายอย่า
ผมเข้าใจแล้ว แต่ว่า ถ้าหากผมสู้ได้ดีกว่านี้ก็คงจะไม่เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น บางทีเรื่องนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณเทสโร่หรือมิสุกิก็ได้ ผมกลัวว่า เออฮะ
อ๋ออ๋อ
ขอโทษนะครับที่พูดอะไรแปลกๆออกมาผมแค่เผลอตัวไปหน่อยเท่านั้นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกโชว์ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยว เออ เดี๋ยวผมจะไปรับมิสกิกลับมานะครับ
รับเหรอก็โรงเรียนปิดอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ครับแต่ว่าทุกคนน่ะต้องไปรวมกันเพื่อขนเอกสารกับของมีค่าออกมาจากห้องสมาคมนักเรียนนะครับไปแล้วนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ <laughs> โชว์เออฉันไปด้วยเด้อ
เอาล่ะไปได้
เหมย
อืมเอาหน้านี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วพยายามเข้าหน่อยนะ
เออ เออ อ๋อ
อืม เป็นอะไรไปเหรอ
ปะปะปะเปล่าไม่มีอะไรขนพวกนี้เสร็จแล้วพวกเรากลับบ้านด้วยกันนะ
เอ๊ะ
ให้คุณเทสุโร่รอนานจะไม่ค่อยดีอ่ะ
ขอโทษนะโชคือว่าวันเนี้ยฉันคงกลับบ้านด้วยไม่ได้
อ้าวอย่าเอาหล่นเยอะโอ้โอ้โอ้เหงย
เออคือ พวกเราต้องไปยืมห้องเรียนของโรงเรียนอื่นจนกว่าโรงเรียนจะซ่อมเสร็จนะใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคุยกับประธานนะจ๊ะ
แต่ว่ามิสกิเมื่อวานก็เพิ่งเกิดเรื่องขึ้นมาถ้ากลับบ้านช้ากลัวว่าคุณเทสุโร่เขาจะ
อ๋อเออช่วยบอกพี่ด้วยว่าวันนี้ฉันจะกลับบ้านช้าหน่อยนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิรอก่อนมิสกิ
อะอะไรอีกล่ะ
เออ เออคือ
หืม
เออ
มีอะไรเหรอ
เออคือช่วยรอก่อนได้ไหม
อุ๊ยเจ็บนะ
เออ รอก่อนสิฉันไม่ได้คิดทำแบบนั้นเลยนะ
ถ้าไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วมันเรื่องอะไรกันเล่าบอกมาหน่อยสิ
คือ ขอขอขอโทษนะฉันแค่เป็นห่วงมิสกิแค่นั้นเองอะ
มีอะไรเหรอเซงาวะ
อ๋อฮะอ๋อ
โอ้ย
ฮะ
คุณมาคิชิมะ
ถ้าฉันเข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของพวกเธอน่ะ ฉันก็ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันเห็นว่าเซงาวะไม่ชอบสิ่งที่นายกำลังทำอยู่
เฮ้ย ขอ ขอโทษด้วย ผมขอตัวก่อน
โช
อืม อืม คุณธนากะครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอ เอ๊ะแล้วมิสกิอ่ะ
อ๋อ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นน่ะ
สวัสดีค่ะซันดี้เบอร์เกอร์ยินดีต้อนรับค่ะ คุณลูกค้าจะทานที่นี่ใช่ไหมคะ
งั้นเหรอมิคิชิมะเหรอ
คุณเทสึโร่ ศัตรูต้องการ unit ไกเวอร์ ถ้าหากว่าผมอยู่ห่างจากมิสกิมันก็อาจจะดีก็ได้นะครับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเน่ะ
เออฮะเออคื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 อว่าคือเออเออ
นี่
อืม
อ้าม
อ่ะเอาผักดองออกหรือยังอ่ะ
เอาออกแล้วจ้ะที่รักอ้ำ
อ๋ออ๋ออ่ะอ้าม
อ้ำ
ไม่มีอะไรหรอก อืม นี่คุณเทสึโร่ คุณมากิชิมะเป็นคนแบบไหนล่ะครับ คุณเทสึโร่รู้จักเขามาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
เออแบบไหนเหรอ นั่นน่ะสินะเขาก็เป็นคนที่จริงจังกับงานมีอยู่บ่อยครั้งที่ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่
เด็กที่ขอมาเลี้ยงเหรอ คุณมาคิชิมะน่ะเหรอ
นี่ไม่รู้เหรอเนี่ยเมื่อสามปีก่อนเรื่องนี้ออกจะดังพ่อในตอนนี้ของเขาก็คือญาติห่างๆของเขาเองนั่นแหละนะ ได้ยินมาว่าพ่อแท้ๆของมาคิชิมะน่ะทำธุรกิจล้มละลายไปเขาก็เลยต้องมาเป็นลูกเลี้ยงแลกเปลี่ยนกับการใช้หนี้ในครั้งนี้
ต้องขอโทษที่มาช้านะครับ ท่านผบ.กิวโอ
นายคืออาคิโตะสินะฉันได้ฟังเรื่องของนายจากริสเกอร์แล้ว
และผู้ตรวจการริสเกอร์เนี่ย ร่างกายของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อฉันแข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไรเลย
งั้นก็ดีแล้วล่ะครับ
ได้ยินว่าเจ้าหนูกายเวอร์นั่นอยู่โรงเรียนเดียวกับนายอย่างนั้นเหรอ
ครับ
สวัสดีค่ะซันดี้เบอร์เกอร์ยินดีต้อนรับค่ะคคุณลูกค้าจะทานที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ เอากลับบ้าน
เออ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 
เริ่มจะเย็นแล้วนะ คืนนี้จะทำยังไงกันดี
พ่อของนายวันนี้ก็ทำโอทีไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็ให้ฉันกับมิสกิไปค้างบ้านนายดีเปล่าอะฮะ
นั่นสินะถ้าอย่างนั้นก็ช่วยผมได้มากเลยทีเดียว
โอ้ยนั่นน่ะมันของแน่อยู่แล้ว หน้านายมันฟ้องขนาดนั้นจะไม่ช่วยได้ไงเล่าโถ
เอ๊ะเอ๊ะเออเออคือจะผมผมผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักหน่อย
ต้องขอโทษด้วยคืนวันเสาร์นี้จะให้เกียรติอยู่กับพวกเราหน่อยได้ไหมล่ะฮะ
ฮะนี่นี่นี่นาย
คุณเทสโร่หมอนี่เป็นพวกโครโนส
โอ้ใจสู้กันที่นี่เลยเหรอ ฉันน่ะไม่เกี่ยงหรอกนะจะบอกให้ ถ้านายอยากจะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นทะเลเลือดก็เชิญตามสบายเลย
อ๋อ
ฮิ
โช
ทำยังไงดี ถ้าหากแปลงร่างเป็นกายเวอร์ต่อสู้กันที่นี่ คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยก็จะเดือดร้อนไปด้วย แต่ว่า
นี่
พอแค่นี้ละฉันขอแนะนำว่าอย่าคิดขัดขืนดีกว่า ที่นี่ฉันมองเห็นพวกนายได้อย่างชัดเจน ไม่มีที่ไหนให้พวกนายหลบซ่อนหรือว่าวิ่งหนีหรอก
นายอาจจะพูดถูกเรื่องที่ซ่อนกับการวิ่งหนี แต่ว่า พวกเรายังมีทางเลือกที่ทำให้รอดอยู่กายเวอร์
ยาย
โอ้
อะไรอะ อะไรเหรอ อะไรแวบๆมันไอ้กระจกแตกได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนมีคนทะลุออกไปกระจกแตกเหรอ
ว่าทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
ยังไงก็จะขัดขืนอย่างนั้นเหรอ
เนาะ
แถมยังตัดสินใจได้ยอดเยี่ยมอีกด้วย มูเมเซ่ ตามความถี่เสียงของมันไปพวกเราต้องตามไปจับพวกมันมาให้ได้ แต่ห้ามฆ่าพวกมันก่อนที่ฉันจะไปถึงนะ
โอ้ยดูเหมือนว่าจะหนีมาได้แล้วนะ
อ๋อ
โอ้แต่ว่ายังไงก็เถอะโช นายกล้าแปลงร่างต่อหน้าผู้คนได้ยังไงอ่ะมันเกินเหตุไปหน่อยนะ
ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอครับ ผมไม่ต้องการให้คนสำคัญของผมได้รับบาดเจ็บอีกต่อไปแล้ว
อ๋อฮะ อืมก็เอาเถอะยังไงผลมันก็ออกมาดีอะนะ
ขอโทษนะครับ
แล้วจะเอาไงต่อไปอะทีเนี้ย
ผมเป็นห่วงมิสกิจังเลย ไปที่โรงเรียนกันดีกว่า
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยมีอะไรเหรอ
บรรยากาศ มันแปลกๆ อันตราย นี่มัน
หลบได้ดีนี่กายเวอร์
ฮะ
ทั้งๆที่ถ้าโดนเข้าไปแล้วก็ปิดฉากแล้วแน่
แกก็เป็นโครโนสอย่างนั้นเหรอ
ต้องขอชมเชยที่สามารถหลบหนีมาจากสถานการณ์แบบนั้นได้
ฮะ
ๆแต่ว่า
โอ้
สุดท้ายแกก็ต้องตกอยู่ในมือของพวกเราอยู่ดี
หรือว่าพวกแกสองคนเป็นโซอันนอยกันเหรอ
พวกเราไม่ได้เป็นโซอันนอยธรรมดาอย่างที่พวกนายรู้จักหรอกนะ ฉันไฮเปอร์โซอันนอยนอสคอฟ
ฉันไฮเปอร์โซนอยมูเมลเซ่
ไปลงนรกซะเถอะกายว่า
การโจมตีของพวกมัน หรือว่าจะ
อะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นการโจมตีของพวกมันเลย
<laughs> ดูเหมือนว่าแกจะไม่สามารถตอบโต้ Sonic Wave ได้สินะ
สมกันที่เป็น unit กายเวอร์การโจมตีเพียงครั้งเดียวทำอะไรไม่ได้อย่างที่คิดหมุนไปเซ่ลองกันอีกที
เดี๋ยวก็รู้ว่าเกราะแกจะแข็งขนาดไหน ฉันจะยิงแกไปเรื่อยๆดูสิว่าแกจะแหลกหรือเปล่า
<laughs>
หยุดก่อนมูเมเซ่มองไม่เห็นแล้ว เฮ้ยดูสิเฮ้ยโธ่ นายจะทำให้งานของพวกเรามันยุ่งยากขึ้นนะมูเมเซ่
นายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบทำงานน่าเบื่อแบบนี้นี่
เป็นไปไม่ได้ ปกติแค่การโจมตีของพวกเราแค่ครั้งเดียวก็เรียบร้อยแล้ว แต่นี่มันยังสามารถรอดไปได้อีก
คลื่นเสียงเหรอ
เออ ที่ไหล่ของพวกโซอานอยนั้นน่ะมีของที่คล้ายเครื่องขยายเสียงอยู่ใช่ไหมล่ะ ถึงฉันจะไม่รู้โครงสร้างของพวกมันแต่ว่าพวกนั้นต้องโจมตีมาด้วยคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่ติดอยู่ที่ไหล่มันแน่
โจมตีด้วยเสียง มีหน้าถึงมองไม่เห็นเนี่ย เราจะสู้กับมันยังไงดีอ่ะ
ๆอ๋อคิดว่ามันน่าจะมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าพวกมันใช้คลื่นเสียงในการโจมตีอย่างที่พวกเราคิดการโจมตีใส่ศัตรูคงต้องใช้ระยะเวลาสักพักในการชาร์จเพื่อการเตรียมโจมตีใหม่อีกครั้งแน่นอนถึงจะไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตาม น่าจะใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะโช
คุณเทสโร่
เออฮะ
ไกเวอร์เอ้ยหมดเวลาเล่นสนุกกันแล้ว
เข้าใจแล้วคุณเทสโร่ ช่วยถอยไปหน่อยนะครับ
อืม
ตายซะ เล็งไปที่ไหนกันเจ้ามือใหม่
เข้าเป้าเป๊ะต่างหาก
ว่าไงนะ
ตอนนี้ละ
อย่าฝันไปหน่อยเลย เสร็จกัน
ใช้เทคนิคการต่อสู้แบบใหม่อย่างนั้นเหรอ ยอดเยี่ยมมากกายเวอร์ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองชนะแล้วล่ะก็ คิดผิดคิดใหม่ได้นะไอ้หนูเข้ามาเลยกายเวอร์ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงให้เห็น ลุยเลยมูเมเซ่
เขาของพวกมันเปล่งแสงแล้วโชว์ระวังตัวด้วยพวกมันคงมีแผนอะไรอยู่แน่เลย
เปล่าประโยชน์การโจมตีของพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้ นี่มัน อะไรกันเนี่ย ไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่ได้ยิน แต่เสียงมันหายไปแล้ว โอ้ โอ้ หน่อยไม่ใช่ฟังเสียงไม่ได้เท่านั้นแต่ยังไม่รู้สึกถึงการโจมตีอีกด้วย มัน เหมือนกับว่า เรากลายเป็นคนหูหนวกไปแล้ว
เสียงเกิดจากการสั่นตัวของคลื่นในอากาศ และเขาของฉันนั้นมันก็สามารถตัดคลื่นนั้นออกไปได้และทำให้เกิดคลื่นที่ตรงกันข้ามกันขึ้นมา มันจึงทำให้เสียงที่เคยเกิดขึ้นหายไปนั่นเอง เพราะอย่างนี้ถึงหลบไม่ได้ยังไงเล่า
<laughs> ตกใจแล้วสิกายเวอร์ ที่ได้รู้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่รับรู้อันตรายด้วยเสียง นั่นก็คือถ้าไม่มีเสียงในการต่อสู้แล้วล่ะก็ มันก็เท่ากับแกปิดประตูชนะไปได้เลย
นี่แหละความแตกต่างของพลังละ
ฉันจะมอบความตายอย่างช้าๆแล้วค่อยนำตัวแกกลับไปเป็นการตอบแทนที่มาตัดแขนของฉัน
โอ้ยไม่เซ่เลิกเล่นได้แล้ว
เงียบเถอะนะ ฉันขอฉีกแขนมันออกก่อน
มันนั่นมันทำลายพลังของฉันอะ โอ้ยเมเซ่
เอ๊ะ อะไรอะ นั่นมัน
เฮ้ยเฮ้ยมิสกิ
ต้องขอโทษด้วยครับท่านผบ.มูเมเซ่ได้จากไปแล้วละครับท่าน
ช่างมันเถอะ ที่สำคัญในตอนนี้คือจับเด็กผู้หญิงที่ชื่อมิซึกิที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นกลับมาให้ได้ก่อน
ฮะ ครับ
รีบหนีไปจากที่นี่เร็วมิสกิ
นี่พี่พูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วนะ เอ้ย
อ๋อ
มิสกิฮะ
หลอยนะเจ้าบ้าคืนมิสกิมานะ
มิสกิ บ้าเฮ้ยรอเดี๋ยวสิ
ปล่อยนะปล่อยมิสกิสิบอกให้ปล่อยไงไม่ได้ยินเหรอ
ท่านผบ.ผมจับผู้หญิงได้ตามที่ท่านสั่งแล้วครับ ผมขอกำลังเสริมมาที่นี่เออเออเออ นี่แก รู้ว่า เออเออ
หนูโสโครกอย่างแก ฉันไม่ให้แตะต้องพวกเขาได้หรอก ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
มิสกิ ฮะ นักรบ หรือหรือว่า
โช
คุณเทสึโร่และมิสกิล่ะ
ฮะ
สบายใจได้
ฮะ
เออเออ
เพื่อนสาวของนายปลอดภัยแล้ว
กายเวอร์อย่างนั้นเหรอ
อ่าใช่เขาคนนี้แหละที่เป็นคนที่ช่วยพวกเราไว้
พวกเราคงได้พบกันอีกครั้งแน่ รอจนถึงวันนั้นแล้วกัน กายเวอร์หนึ่ง
กายเวอร์คนที่สาม เป็นใครกันแน่นะ
ไกเวอร์สาม
อะไรนะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม unit ทั้งสามก็ได้ถูกค้นพบหมดแล้วสินะ